มาเลยครับ สวัสดี เอฟ ซี
สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family
เครื่องเดือน Family จะออกจากทับเบิกกันนะครับ แต่ก่อนออกจากนี่ไปเมื่อคืนกินอะไรติดใจมากนะ
กินหอมต้นใหญ่ๆอะค่ะหวานกรอบ
อ่า สามสามต้นห้าสิบบาทเอง
ค่ะ ไปดูกันค่ะ
เดินดูสิแล้วตรงนี้ตลาดเขาหน้าเดินนะตรงนี้นะ
ตลาดสายลมหนาว
ฮะ
ตลาดสายลมหนาว
ดูพี่น้องดูบรรยากาศที่ทับเบิกวันนี้ครับ ทะเลหมอกเมื่อคืนลงจัดมากเมื่อกี้เกือบว่ารถลงดอยไม่ได้ครับเพราะว่าที่เราไปพักอยู่นะมันจุดสูงสุด
ค่ะ ก็ไม่ไม่ถือว่าสุดมากแต่ว่ามันสูงมาก
ก็ อ่าอ่ามาซื้ออะไรนะนี่มั้งมัดเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เมื่อวานเราไปซื้อเราไปดูในท็อปอันนั้นมันกิโลละแปดร้อยกว่าบาทอันนี้มัดเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ยี่สิบบาทเองค่ะ
ยี่สิบบาทเอง
เอาไหมเอากี่มัด
สามารถห้าสิบได้นะคะ
สามมัดห้าสิบบาทเอาดิเอาเลยไหม
เอาเอาสักสามมัดไหมลุงเด่น
เอออันตัวนี้เขาขายสามมัดห้าสิบอันนี้อร่อย
เลือกได้เลยค่ะ ว่าชอบมันไหน
เอาหัวใหญ่ๆไหม
นี่เธอลองยกมาโชว์สักต้นหนึ่งก่อนดิ เอาที่ใบมันสวยๆเนี่ยนี่นี่ นี่เอาโชว์หันมองกล้องหน่อย นี่ สามมัดห้าสิบบาทครับเอาไปผัดก็อร่อยอันนี้ได้สามต้นด้วย เออ
ถ้าต้นเล็กได้สิบต้น
ต้นเล็กได้สี่ต้นเอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเล็กเอาใหญ่ๆ
ถ้าต้นเล็กได้สี่ต้น ลุงเด่นอยากได้ใหญ่ๆ
เอาสองเอาสามมาแหละ
เดี๋ยวดูให้นะ
เอาที่ใบมันสวยๆหน่อย เออสามมัดเอาสามมัดห้าสิบบาท
ค่ะ
เออนั่นเออนั่นน่ะนั่นหมดนั่นเออไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอันที่สองอันนั้นน่ะ
นี่เหรอ
เออนั่นน่ะเออนั่นใหญ่ดีนะ
นี่นี่อันนี้ใหญ่กว่าลุงเด่น
อันนั้นมันสวย อันเมื่อกี้แหละ
นี่นะ
เออนั่นเออนั่นเออนั่นแหละ สามมัดห้าสิบบาทพี่น้องดู
<laughs> ได้เยอะเลย
เขาเรียกเขาเรียกต้นหอมอะไรครับนี่อย่างงี้
ตัวหอมญี่ปุ่นค่ะ
ต้นหอม
แล้วที่นี่เราทำอะไรกินครับ
ใบมันใช่ไหม
คือไม่รู้อะทั้งต้นทั้งใบนี่แหละ
อ๋อ ถ้าใบนี้เอาไปชุบแป้งทอดกรอบได้
ผมขอครับครับ
แต่แต่ถ้าเป็นต้นมันเอาไปผัดไปทำทุกอย่างได้
อ๋อใบนี่เอาไปทอด
ใช่
ทอดกรอบอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้นนี่เอาไปผัดใส่หมูใส่อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เออได้เยอะดีนะ นี่ละ
ที่ไปกินชาบูตัวนั้นแหละค่ะ
ที่เขากินกับชาบูนะครับอ๋อ
ใช่
อร่อยนะอร่อย
ฮะ เออ ไปเธอดูอะไรต่อไหม
อะโวคาโดพวกนี้ก็ชิมได้นะ
ค่ะ
ครับ มียอดมียอดฟักแมว
นี่อะไรแปลกๆนะ
อืม ก็เป็นบรรยากาศดีก็แวะเดินตลาดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อครับหาซื้ออะไรโอ้โห สามารถคุ้มเลย ผู้จัดการถ้าคิดว่าจะกลับบ้านเลยนี่ซื้อหลายอันอยู่เลยเนาะเอาไปฝาก
ใช่ค่ะ
ให้นั่นเล่บ้างให้จิ๋วบ้างเออ
ฝากคนที่บ้านลองชิมดู
ก็พอซื้ออยู่นะ
ที่จริงเราเอาไปย่างใส่ไฟ กินแบบนี่ก็จะหอมไปอีกแบบ
กินย่างเตาบาร์บีคิวพี่นะใช่ไหมถ้ามันหนาวๆอย่างนี้น่าจะโอเคนะเนาะเอาอีกไหมเอาอีกร้อยหนึ่งไหมงั้นถือว่าพอไหม
ใช่ เดี๋ยวดูดูเดินดูกันนะ
อ่า
ไป
เขามาดูมาชิมก่อนได้ค่ะคุณพี่
ค่ะ
เมลอนอะโวคาโดไหมจ้ามาชิมก่อนได้เลยค่ะ ชิมได้ชิมฟรีเลย ลองมาชิมดู
ครับ
<laughs> เด็กชิมมา
ก่อน
มาชิมกันเลยเฮ้ย
เอามาชิมก่อนได้
เมื่อวาน เมื่อวานเราก็ชิม
เมื่อวานก็ชิมแล้ววันนี้ก็ชิมอีกเผื่อวันนี้ถูกใจ
ม่อนก็ซื้อแล้ว
อันนี้เมลอนลูกสีเหลืองค่ะแบ่งกับพี่ผู้ชาย
<laughs> เอาไหมคะ
จะได้อิ่มไปพร้อมๆกัน
จ้า
โอ้โหแม่ค่ะ
เธอชิมก่อนพี่พี่ถือสองกล้องเลยตอนเนี้ย
พี่ถือสองก้อนเลยอ้าวพี่ผู้หญิงป้อนเลยค่ะ
บอลก็ไม่ได้ครับใส่แมสอยู่
อืมอร่อยหวานค่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้จะเป็นสีขาว
อืม
<laughs>
หวานขอบคุณค่ะ
หวานค่ะคุณพี่ ต้นเดียวมีแค่ลูกเดียวเองนะ เป็นเมลอนโรงเรียนด้วย ลองชิมให้ครบสี่เนื้อเลยนะ
อืมกิโลเท่าไหร่นะครับ
จะได้อิ่ม
พอดี
ถ้าลูกเดียวเนี่ยกิโลละหนึ่งร้อยบาท สามลูกขึ้นไปเนี่ยกิโลละเก้าสิบบาทค่ะคุณพี่
มันมีสามสีเลยเนาะ
มีทั้งหมดสี่สี
มันแตงญี่ปุ่นเนาะ
มีแตงญี่ปุ่นกับแตงทิเบตค่ะคุณพี่
อืม
มีอันนี้สีเหลือง อันนี้สีขาว อันนี้สีเขียวเป็นแตงญี่ปุ่น
แต่ญี่ปุ่นน่าจะอร่อยกว่าเพื่อนไหมหอมกว่าเพื่อนนะ
เป็นญี่ปุ่น แต่ถ้าเป็นแตงทิเบตก็จะเป็นลูกใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ อ่ะ
อืม
ให้พี่พี่ผู้หญิงค่อยๆชิม พี่ผู้ชายไม่ชิมนะ
ยังยังไม่ชิมครับ
ยังไม่ชิมนะ
จ้ะ บัวหิมะก็มีนะเธอบัวหิมะรสเท่าไหร่
บัวหิมะก็มีโลหกสิบบาทสองโลร้อยเอง
สีเหลืองนี่หวานอร่อยลุงเด่น
อะไร
สีเหลืองจะกรอบแล้วก็สีขาวเนี่ยจะกรอบ
เราอยาก
อ๋อถอดแมสให้แล้วครับพี่น้องอ่ะ อ๋อจับยัดเลยเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่ผู้ชายไม่อิ่มไง เดี๋ยวพี่ผู้หญิงอิ่มคนเดียวไง
ชิมไหม
อืมหวานหวานเนาะ
หวานนะ
อืมอันไหนอ่ะ
หวานมากคุณพี่ จะเป็นลูกสีเหลืองๆนี่
เนี่ยสีเหลืองเนี่ย
นี่นี่ลูกสีเหลืองๆ
ลูกมันกี่โลนะครับสองโลนะมั้ง
โอ้ลูกหนึ่งเริ่มต้นที่ลูกละโลกว่า จนถึงลูกละสามกิโลกว่าเลยค่ะพี่
อืม
ตัวนี้จะเป็นลูกสีขาวๆตัวนี้
อืมสีขาวก็หวานสีขาวหวานฉ่ำ
อืมเอาอร่อยกันแล้วเหรอ
อ่ะแล้วก็มีตัวนี้สีเขียว
อะไรคะหวานเนาะ
อืม
<laughs> ตายละอิ่ม
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างพี่ รับรองว่าเมลอนที่เนี่ยกินปุ๊บแล้วร่อนทั้งคืนเลยค่ะคุณพี่
เฮ้ย
กินแล้วร่อนค่ะกินแล้วร่อน
<laughs> อ่ะลองดูรอดไหม
<laughs> ฮะ
<laughs> เธอต้องรอดนะ
อ่ะอันนี้อันนี้เมลอนทิเบต
อันที่อันที่เหลืองเหลืองเล็กกับเหลืองใหญ่นะอร่อยอร่อยกว่าอร่อยกว่าญี่ปุ่นว่ะ
สองอันแรกใช่ไหม
ครับครับ
ว่าอ่ะอันนี้อันนี้เมลอนทิเบต
โอ้โห
อันที่เบ็ดอันไหนครับ
ทิเบตนี่ค่ะลูกยาวๆคุณพี่ลูกยาวๆฝั่งนี้
อ๋อ
ลูกยาวๆใหญ่เมลอนทิเบตอ่ะลูกใจใหญ่
เป็นไง
อืมมันก็อร่อย
อ่ะเอาสีละลูกเลย
อืมที่เบ็ดกรอบ
โอ้โห
กรอบ
มันใหญ่มากเธอลูกหลายร้อยนะ
ลูกหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าค่ะ
ทิเบตเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะสามร้อยสี่ร้อยกว่า
เออ
หนูอยากได้เหลืองๆนี่มากกว่า
อยากได้เหลืองๆ
เอาลูกเล็กๆอ่ะช่วย
เอาเหลืองๆลูกเล็กๆนะเอากี่เอากี่ลูก
ลูกเดียว
ลูกเดียวนะ
ลูกเดียวกับเอานี่นี่นี่
แล้วก็อันนี้เอาอย่างละลูก
เนาะ
หืม
เอาไหม
ก็แล้วแต่
หรือว่าเอาสามลูกเลยถ้าสามลูกขึ้นไปเนี่ยได้โลเก้าสิบบาทเอง
อืมกรอบอ่ะ
แต่มันอร่อยมากนะเธอนะอ่ะ
นะ
เอาแบบเอาแบบที่มันเก็บได้นานๆนะครับ
นี่ค่ะเมลอนนี่แหละอยู่อยู่ได้เป็นเดือนเลยคุณพี่เพราะว่าเพิ่งตัดมาใหม่ขั้วยังสดอยู่เลยค่ะ
เอาที่
สวนสวนของเราเองเหรอคะ
อ่า อันนี้รับส่วนของน้ามาอีกทีนึงค่ะ
อร่อยมากเลยครับพี่น้อง อืม
ถ้าทำด้วยขายด้วยไม่ทันคุณพี่
อ๋อ หนูเอาเอาเอาสองถุงนี้อร่อย
เอาสีละสองลูก
เพราะว่าอันนี้เรากินประจำอยู่แล้ว
สีละลูก
สีละลูกไม่เอาให้ได้สามลูกนะสามลูกขึ้นไปโลเก้าสิบบาทเองนะคะพี่
เอาลูกเล็กๆหน่อย สองลูกก็เก้าสิบไปเลย
เอาห้าลูกเลย ห้าลูกเนี่ยแถมฟรี
พอแล้วมันไม่มีที่เก็บครับเธอจะเอาไปไว้ตรงไหนในรถอ่ะ
ไม่ก็เอาลูกเดียวอย่างละลูกไง
เอาแค่สีละลูกเนาะ
ไม่ต้องลูกใหญ่นะพี่เพราะว่าเดี๋ยว
เอาลูกย่อม
จะเอาแบบเก็บนานๆนะครับเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ทานวันนี้
โอเคเอาไซส์ย่อมๆนะ
จ้ะ แต่อร่อยจริงครับเหมือนจะเหมือนจะแพงแต่ว่าได้ชิมรสชาติแล้ว โอ้โหโอ้โหซื้อแตงทีเท่าไหร่นะเธอ
สองร้อยกว่า
<laughs>
สองร้อยกว่าเองตอนนั้นแม่ค้าไปซื้อแตงโมลูกหนึ่งห้าร้อยแม่ค้ายังซื้อกินเลยพี่
แตงโมอะไรลูกห้าร้อย
ไม่รู้แตงโมอะไรเขามาชั่งกิโลลูกละสิบโลกว่า
โอ้ อันนี้สองร้อยเท่าไหร่
อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาท
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทเองคุณพี่แต่ว่าถ้าหวานแบบนี้คุ้มนะ
จ้า เอออร่อยอร่อยยอมรับว่าอร่อยครับ ถ้าไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยก็ไม่ไม่ไม่
ถ้าไม่อร่อยก็เอามาคืนได้
อ๋อไม่คือเท่ามันอ่ะ
อืม แต่ซื้อกลับไปนี่จะหวานเหมือนที่ให้ชิมไหมเนี่ย
โอ้พี่หวานกว่าที่ให้ชิม
โอ้
โอ้ไม่ครับ
อีก มันไปไกลต้นแล้ว
แม่ค่ะ
เออเออโอเคโอเค
ตอนนี้อยู่ใกล้ต้นอยู่นะ
ก็มีโอกาสมาเที่ยวกันได้นะครับที่ภูทับเบิกพี่น้องช่วงนี้แม่คงแม่ค้าก็ใจดีบรรยากาศก็น่าเที่ยวพี่น้องดูบรรยากาศนี่เห็นไหม
นี่จ้ะ
นี่บรรยากาศครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ไปเธอ ลงรถแป๊บเดียวสามร้อยกว่า อยากจะ
ไม่กล้าเดินไปจนสุดเลยใช่
เออแต่มันอร่อยจริงนะอันนี้ไม่ใช่ว่าเราชิมแล้วเราไม่ซื้อนะคือเอ้ยมันฉ่ำมันกรอบมันแบบบอกไม่ถูก
สีขาวจะกรอบหวานสีนี้จะหอม
อ่า อันนี้เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านเรา
ค่ะ
เก็บไว้กะว่าถ้ามันไม่เน่าก่อนนะ
คือเขาบอกเก็บได้เป็นเดือนลุงเด่นแต่เราต้องเปิดถุงให้มัน
อ่าเธอจะเอาไว้ตรงไหนพี่กลัวมันกิ้งช้ำตรงนั้นแหละ
เออเนาะเราจะเอาไว้ตรงไหนดีไว้ใต้
ไว้ไว้ไว้หลังสุดไว้หลังที่นอนน่ะให้มันอยู่ในตะกร้าผ้าน่ะ
ได้ได้
เออไปพี่น้องอู้ทะเลหมอกดู
อะไรเนี่ยอะไร
โอ้ไฟโรงเรียนร่วงแล้วนะ
อะไรร่วง
ดูพี่น้องรถมาไม่เห็นเลยครับเนี่ย โอ้ใครมีโอกาสมาเที่ยวนะครับตอนนี้บรรยากาศดีมากนะครับที่ทับเบิกครับ สุดลูกหูลูกตาถ้าไม่เปิดไฟไม่เห็นรถนะครับเนี่ย เห็นระยะมองเห็นแค่สิบเมตรเองครับอ่า มาเที่ยวกันนะครับของเยอะครับของขายลองดู
คือนักท่องเที่ยวก็ซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปเลยเนาะ
โอ้ โหดูดูบรรยากาศตอนเช้านี่ โอ้ทับเบิกสุดยอดจริงๆ โอ้ นี่ร้านขายข้าวขายของก็คนนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆเราไม่อยากจะจอดบ่อยดีเราไม่ได้เสียค่าโรงแรมครับเราเรานอนในรถเราก็เลยมีเงินเหลือในการมาช็อปหน่อย
ได้ชอบไหมแล้ว
แต่เราก็เสียค่านอนอย่างเมื่อคืนโรงแรมเราเสียสองร้อย
สองคนละหนึ่งร้อย
เมื่อคืนค่าที่พักสองร้อยครับนอนในรถนอนกลางเต็นท์อ่ะขอคิดเป็นหัวหัวละหนึ่งร้อยบาท เราก็เสียสองร้อยนะจริงถ้าไปนอนที่ลานตรงนั้นอ่ะไม่ได้เสียฟรี แต่ว่าวิวไม่สวยเท่าที่เราพักเมื่อคืน
ค่ะ ของเราสวยแล้วก็ขนาด
อืม
นักท่องเที่ยวที่เขาพักที่อื่นเขายังมาเซลฟี่ที่เราเลย
อ่า นี่เดี๋ยวทางขึ้นตรงนี้จะชันมากนะ โอ้ วันนี้มาโชคดีหรือว่าโชคไม่ดีไม่รู้แต่ว่าผมว่าโชคดีนะได้เจอทะเลหมอกขนาดนี้ครับ ที่ทับเบิกครับ ช่วง ปลายปลายเดือนสิงหาใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนาะ
ค่ะ
พอเดิน
ปลายปลายเดือนสิงหาบรรยากาศที่นี่เป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย เราอุตส่าห์เห็นวิวสวยๆ โอ้ย
อยู่ข้างบนมันเห็นวิวของข้างล่างมันกำลังสวยผู้จัดการส่วนตัวก็เลยถือกล้องมากำลังจะถ่าย
รีบเลย
บัง
รถโค้งวะโอ้ยเนาะ
บังเลย นี่เมื่อกี้เราไปไลฟ์สดกันมานะครับ ในช่อง Family แหละ เอ่อมีคนแนะนำให้ไปนอน ที่ไหนนะ
เขาคอค่ะ
เอ่อกังหันลม
ค่ะระวังรถ นี่ตรงนี้น่าจะสวยแล้วค่ะลูกเด็ดจุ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 ด
เอออ่ะ
เห็นนะ
เห็นหรือยังที่นี่เห็นหรือยังโอ
โอ้
สวยจริง
้
เราขึ้นอีกเรานี่คุ้มนะคือเรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราก็ลงอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
เราได้ทั้งสองฝั่งครับ
วิวสวย
บางคนขึ้นมาบอกเขาอยากรู้ว่าถ้าตรงไปไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยอย่างของเรานี่อ้อมเป็นวงกลมมาเลยอ้อมมาอ้อมแบบยาวมาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขึ้นหลังแล้วถ่ายเขาบอกให้ถ่ายรูปอย่างนี้เหรอ
อ้าถ่าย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  ถ่ายถ่ายถ่ายอ่ะ
เออ
ได้เห็นนะ
เธอจะไปถอดได้ไปดิ
เอ๊ะ เห็นนะ
เนี่ย
อืม
จุดถ่ายรูป
เอ้าเขาไม่ถ่ายฝั่งเราเหรอถ่ายแต่ลมเด่นเหรอ
เออ อย่างนี้พี่ทำป่ายังไงไม่รู้อย่างนี้หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวเธอต้องไปรับลูกเธออย่างนั้นแหละ
นี่ เอฟ ซี ที่ก็รู้ดีเนาะ
ค่ะเอฟซีบอก
เอฟ ซีบอกว่าเดี๋ยวลงดอยมานี่ใส่เกียร์หนึ่งเลยนะเออก็ใส่เกียร์หนึ่งจริง แล้วก็ เอฟ ซี ก็บอกว่าเลี้ยวมาถึงโค้งเปิดกระจกให้เขาด้วยนะ
เกียร์หนึ่งสี่นี่ลุงเด่นเกียร์สองนะเนี่ย
เปิดกระจกให้เขาด้วยนะก็เปิดแล้วว่า
เปิดทำไมเนี่ย
เปิดทำไม พอโอ้โห
โอ
หูอื้อ้ อ่ะ หูอื้อ
อย่างนี้เลยนะ
ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ
อุ้ยสวยงามมากเลยอะถนนอะ
เอาสองเอาสอง
ติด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  ให้เขาไปจอด
โค้งอย่างนี้พี่ก็แซงเหรอพี่แซงสี่คันเลยอ่ะคันเนี้ย
เอาเลยเอาเลยเขาเจ้าถิ่นอะ
อ่า
<laughs> โอ้สวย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 
แล้วรูปจะได้ตัวไหนอ่ะ
น่าจะข้างล่างหรือเปล่า
แล้วก็มีหลายร้านด้วยนะเมื่อกี้เราจำชื่อร้านไหม
ไม่รู้เดี๋ยวเขาก็จะพี่เอาไหมเขาก็จะให้เราเลือกนั่นแหละ
เดี๋ยวต้องมาดูก่อนนะ
อ่าดาวทำปากยังไงนะ
ถ้าถ้าเขาติดราคาไว้สองห้าเก้านี้เราจะปิดกระจก
เมื่อกี้ทำปากยังไงนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยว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 เธอเอาไหมเนี่ย
อ้า เอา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 
จากคนพิทักษ์ครับท่านอธิบดีกรมสุข
นี่ใช่ไหมที่ เอฟ ซี แนะนำลุงเด่น
เขาบอกให้มากินขนมจีนเส้นสด
ค่ะ
ลองดูหน่อยสิ เขาบอกอะไรเชื่อเขาบอกอะไรก็
<laughs> ช่วย เอฟ ซี หมดทุกอย่างเลยนะคะ
เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำตามหมดเนาะ
เมื่อคืนลุงเด่นอะเขาบอก น้องฝ้ายจะเออพอเถอะมา
อ่าอะไรเขาคืออะไรคุณพี่จำพี่จำไม่ได้ภาพที่ตัดไป ไปกินขนมจีนเส้นสด ลองดูชิมดูที่มันเป็นยังไง
ค่ะ
เมี่ยงปลาเผาตำถาดขนมจีนเส้นสด น้ำยาปูนยากะทิน้ำยาป่าน้ำยาพริกครับไก่ย่างโอ้สมุนไพร
ใช่ไหม เอฟ ซี แนะนำมา
ไม่เขามันมีหลายร้านมั้งแต่เรามาชิมดู ไปกินขนมจีนอยากกินน้ำยาป่าพอดีเป็นขนมจีนเขาขายเป็นชุดอย่างนี้เนาะสั่งแล้วเป็นชุด
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้น่ากินอยู่นะพี่น้องนี่มีไข่
น้ำยาผักละฟรีค่ะ
น้ำยา
เติมได้ตลอดนะคะ
ครับเอามีให้มาที่สามน้ำยาเลยเนาะ
ค่ะ
จ้าอืม
น่าทานมากค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวมีน้ำยาให้สามชุดเลย ลองชิมดู กับข้าวเยอะนะร้านเนี้ยกับข้าวเยอะหลายแบบ
มีปลาเผา มีอะไรบ้าง
เออ ขนมจีนเส้นเจ็ดสีนะพี่น้อง <coughs> เส้นเป็นเจ็ดสีแล้วก็ผักก็น่ากินมาก มีพริกให้เลยเหรอ
พริกอ่อนมีพริกทอด
อืม พอดีเลยแหละอาหารแบบนี้ลุงเด่นชอบกินนะ เธอชิมดูก่อน
ให้ให้ลุงเดชชิมก่อน
เจ็ดสีเหรอ ใส่ไปเลยนะ ขอสามสี สามสีไปก่อน
อืม
ชิมทีละน้ำยานี่น้ำยาจะเป็นน้ำยาป่า
ค่ะ
เขาบอกว่า ไม่พอตักไปเรื่อยๆไม่เข้าใจว่าเป็นแบบไหน
คือน้ำค่ะน้ำตรงเนี้ย
อืมนี่นะ ก้อนแรกน้ำยาป่า อืม ดูผักเสิร์ฟพร้อมกันอย่างนี้เลยครับนี่ก็ น่าจะแซ่บเวอร์วังผักมันทางนี้เด่นมากกินผัก
ลุงเดชไม่ร้อนแล้วเหรอ
นะ ลงมาเริ่มร้อนแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะได้ถอดละ เขาจะว่าเป็นบ้าแล้วเนี่ยใส่เสื้ออย่างเงี้ย อากาศมันเปลี่ยนอากาศแตกต่างกับไม่ใช่เมื่อกี้เลย อืม เข้มข้นดีเนาะ อืมมันอยากเข้มข้นมากครับ จะมีร้านแบบนี้ขาย ตลอดทางของการเดินทางเราเลย อืมเข้มข้นครับ ผักกาดดอง ผักกาดดองเป็นผักกาดดองสดด้วยนะ
โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ชี้เป้าให้เราได้ชิมอาหาร
อืม บอกให้เราถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ <laughs>
<coughs> บอกว่าถ้าลงมาเจอของเจอนี่ก็ถ่ายเลย อืม มันก็เผ็ดแล้วนะอืมแต่ผักกาดดองเขาอร่อยมากเลย เป็นผักกาดดองใหม่ อืม อืม อืมใช่ น้ำจิ้มอร่อย อ่ะกินเลย
ค่ะ
ครับ
ด้วย
อันนี้กะทิเหรอเนี่ย
อันนี้กะทิค่ะ
ยากะทิครับ
อืมเข้มข้นลงเลย
อืม
อืม
น้ำยาป่าเข้มข้นมากนะครับ มันเขามาเป็นเซตนี้แต่เขาไม่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวกินเสร็จเราจะบอกว่าราคาเท่าไหร่เพราะในในเมนูเขาไม่มีราคาครับ แต่ว่ารสชาติน้ำยาเขาถือว่าเข้มข้นดี
แต่เขาบอกว่าน้ำเนี่ย ถ้าหมดเพิ่มได้
อ่า <coughs> เส้นเติมได้ทุกอย่างเป็นแบบบุฟเฟ่ต์มั้งเนาะ แต่อร่อยดี
คำใหญ่ไปไหมเนี่ย
ครับอ่ะนั่งกินกันไปยาวๆนะครับพี่น้อง ลองชิมดูหลายๆน้ำยาดูสิ นี่อะไรเนี่ยทำไมมันข้นอย่างเงี้ย
น่ะอยากรู้ว่าลองเดินไปชิมดูมันเป็นน้ำ
เป็นของหวานหรือเปล่า
ไม่รู้ คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นยังไงรสชาติ
มันกล้วยบดชี
อ๋อน่าจะเป็นของหวาน
น้ำพริก น้ำยากะทิน้ำยาป่าน้ำพริก แบบคนภาคกลาง
เดี๋ยวเอาไข่ไหมไข่สักฟองไหมคะ ไข่ไหม
ไม่เอา
เราชิมน้ำยาป่าไหนไหนน้ำยาป่า
ชิมน้ำยากะทิดูป่ะ
อืม
น้ำยาป่าอร่อย บอกไข่แค่ไหนเนี่ย
ใส่กระดาษทิชชู่เลยค่ะ
อืมถังขยะเขาไม่นี่
อืม น้ำยากะทิได้เรื่องนะ เออน้ำยาป่า
ไม่อยากเชื่อมันลงมาข้างล่างแล้วร้อนเฉยเลย
อืมตักแห้งเลย ตักแห้งเลยดิ
อืมล้างรถ ผักกาดดองใช้ได้เลยผักกาดดองผักกาดดองใหม่ ไอ้รูปที่เราถ่ายมันจะอยู่ไหนไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ น่าจะอยู่ข้างหน้า
ปลาปลาเด็ด น้ำยาป่าเด็ด คนอื่นเขาบอกว่าร้อนที่นู่นร้อนที่นี่ร้อนไอ้เราก็ว่าทำไมเราอยู่เย็น พอเราลงมาข้างล่างปุ๊บ อันเดียวกันเลย อันเดียวกันที่เขาบอกเลย
ร้อนเนาะ ที่เขาบอกชัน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 ปกติก็น่าจะขึ้นเส้นนี้อะเนาะ
อืม ขึ้นได้สบายนะครับไม่ไม่ไม่ทันมาก
แต่ช่วงช่วงท่องเที่ยวก็น่าจะแบบรถน่าจะติดหน่อยก็เลยแบบขยับทีละนิดทีละนิดอะไร
อ่าอ่าอ่า เป็นอย่างน้อวะ
แต่บางทีก็อันตรายนะเดี๋ยวเมื่อเช้าถ้าเราขับรถเนาะ
อืม
มันมองไม่เห็นเลยเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
ขับรถลงดอยอ่ะ
แต่เราก็พักก่อนไง คนละก้อนเลยเหรอ คนละก้อน ร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่ขับมาตาม ขอชิมหน่อย
มันน้ำพริก บอกไม่ถูกไม่เคยกินรสชาติเนี้ย
มันมีเหมือนหลายอย่างผสม
แต่มันอร่อยนะแต่ เราไม่ค่อยเคยกิน
เหมือนมีมันเหมือนมีฟักทอง
อืม
เนาะ
ไม่รู้
เหมือนมีกล้วย
มีถั่วดินถั่วลิสง
อืมก็อร่อยอร่อยไม่ใช่ เหมือนกินน้ำยาป่ากับไอเนี่ยผสมกัน กับกะทิ
ล้างมือตรงนี้อะ ฮะ
หมด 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 หมดเกลี้ยง ไป โนอิ่มละ ไอ ร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้องชุดละร้อยยี่สิบบาทก็ไม่แพงมากก็ถือว่าโอเคได้น้ำยาสามอย่าง
ไม่ดัก
อ่า
ถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อยไหม
ไข่ฟองละสิบบาทน้ำสิบบาทน้ำแข็งสิบบาท
อยากขับรถอะ
โอ้ เด็กน้อย จากเด็กน้อยไร้เดียงสาวันเวลา
ดารา
ได้แล้ว โอ้ โตแล้วนะสามสิบกว่าแล้วนะอย่าทำอย่างนั้นเลย ฮะ พัฒนาการให้มันขึ้นสูงกว่านี้หน่อยนิดนึง
ก็จะทำให้ให้โตก็แก่ดีก็ทำให้เป็นเด็กก็จะได้เด็กตลอด
เออ ไปเราจะเดินทางกันต่อเดี๋ยวจะถอดเสื้อถอดแจ็คเก็ตถอดอะไรไปเก็บในเก็บในตู้แล้วครับไม่ได้ใช้แล้วร้อนมาก
<laughs> กินข้าวไปเหงื่อไหล
ครับมันไม่ลงดอยไปเมื่อกี้มันคนละอย่างอ่ะพอลงลงดอยมาถึงนี่ร้อนจีเดียวทีนี้อากาศคนละประเทศนะทีนี้
ปะไปแล้วนะคะ
ไปไปไป
เป็นยังไงคะก็รสชาติใช้ได้นะลุงเด่น
ใช้ได้รสชาติดีขนมจีนน้ำยาอร่อยครับ
ค่ะ ก็เป็นร้านที่
ผักเยอะผมกินผักก็คุ้มแล้วแหละผักเต็มจานหมดเลยอ่ะ คือ อารมณ์อยากกินขนมน้ำยาพอดีพอลงมาเจอน้ำยาก็ใช่เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ที่พักของเราคือไปข้างหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเมื่อกี้เจอสามแยก เลยเลี้ยวขวามา เฮ้ยเลี้ยวขวา ก็คือ ภารกิจค่ำไหนนอนนั่นครับไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เหนื่อยก็พัก
จ้า
เย็นก็
จ้า <laughs> เย็นก็พัก
เย็นก็พัก ห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งนี่ก็รถพักแล้วจอดรถจอดคนแล้ว
จ้า คนไปไม่ต่อไม่ได้ละต้องพัก
ระวังเส้นทางทางเดินก็ตาก็จะแลนี่เขาขายอะไรวะ ตั้งแต่กินข้าวอิ่มก็จะแลเขาขายเออ
ไม่ต้องแลแล้วพอไว้ก่อนได้ไหม
เอาไปกินตอนเย็นไง
แลทีไรอ่ะ เป๋าวิวเลยเป๋าอ่ะ
เราไม่ได้เสียค่าห้องไง เรานอนในรถ
ไปเดินทางกันค่ะนี่เราจะไปเขาค้อตาม
จ้า
เอฟ ซี แนะนำมานะคะ คุณเด่นบอกว่าเส้นมันอยู่ข้างหลังเรานี่ใช่ไหม
อืมเนี่ยย้อนทางนี้นะ เดี๋ยวตามไปดูครับพี่น้อง
บรรยากาศข้างล่างกับข้างบน
คนละอย่างกันนะ
คนละอย่างกันเลยค่ะ
คนละประเทศเลย
อ๋อลุงเด่นเห็นแล้วนะ วัดผาซ่อนแก้วค่ะ
นี่ คือผ่านบ่อยมากแต่ไม่รู้จักชื่อเป็นวัดผาทอดทอดแก้วเนาะโอ้สวยเนาะ
ค่ะ เห็นแล้วอยู่ที่ปลาย
มาทุกครั้งที่นี่ก็จะมีทะเลหมอกอย่างนี้ทุกครั้งเลย
ค่ะ
ปีหนึ่งมาไม่ว่าไม่ว่าจะมาเดือนไหนก็ก็จะเป็นอย่างเงี้ยสวยทุกทุกสวยทุกครั้งเลยครับ
ค่ะ มุมนี้จะเห็นทะเลหมอกตลอดเลยเนาะลุงเด่นเนาะ
เห็นไหมเห็นไหมเปิดกระจกไหมดูสิ
นี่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 ค่ะ เอ้ยโอ้ยไม่เห็นเห็นเห็นแต่ว่าไกลมากลุงเด่นไม่เป็นไรอย่าไปอยู่ใกล้ๆค่ะ ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างบนกันนะคะ
ครับ
ก็ ก็ใช้
ก็คงจะแวะที่แวะกินแหละเที่ยวคลิปนี้ยาวนะเดี๋ยวว่าให้เพื่อนๆตามดูคลิปหน้าทีไม่นานเหรอนานแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ นานแล้วค่ะก็ใช้เวลานานละ
อ่า
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ น้องน้องฝ้ายกับลุงเด่นก็จะขอตัวไปแล้วนะคะ
ครับ แต่ผมก็ง่วงนอนมากผมก็คงต้องจอดนอนแหละ
ค่ะลุงเด่น ลุงเด่น เมื่อคืนอินกับบรรยากาศหนักไปหน่อย
ฟินกับบรรยากาศ เล่นหัวตอนนี้
เออ พูดถึงก็ไม่ได้ไกลกันนะค่ะ
แล้ว ไม่ไกลกันแต่ว่าไม่ไม่เย็นเหมือนเมื่อเช้านะร้อนเลยตอนเนี้ย
จ้า
ที่กระจกกัน
อากาศคนละอย่างเนาะ
อากาศคนละอย่างกันเลย
อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะนอนไหนก็ยังไม่รู้ครับถ้ามันที่ไหนมันสวยที่มันเหมาะกับการพักผ่อนเราก็จะ แคมป์กันที่นั่นเนาะ
จ้า
ก็ติดตามการเดินทางของเราไปได้เรื่อยๆครับพี่น้องใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับ
ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
ครับ ไปไปดูดิโอ้สวยจริงอ่ะ
ไปแล้วค่ะ สวยสวยสวย
โอ้สวยมากเลย มาทุกครั้งก็มันจะเห็นทะเลหมอกอยู่ตรงนั้นตลอดเลย
เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระกันค่ะทริปหน้าเอ้ย อี พี หน้าเนาะไปไหว้พระกันค่ะ
จ้าจ้าจ้าไปเที่ยวกันนะครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย